นี่แล้วก็มาเอาของซื้อโอ้มื้อนี้หมดหลายพี่น้องเอ้ย ซื้อตู้ซื้อหม้อ นี่เอื้อยของเพิ่นฝากมาเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่เฮือนเลยว่าสิมีหยังพี่น้อง ตอนนี้กำลัง ยังบ่ทันได้
เอาเลย คือบ่ไปไว้ทางหลัง
โอ้ไปทางหลังผมไม่ไผอยู่ดอกเฮ้ยไปทางหลังผม
ก็นั่งก็ได้
เออ <coughs> อ่าวันนี้เมื่อพี่น้องเมื่อแรงกับสิพาพี่น้องไปเจงมึงกะสอนเนาะแต่ว่า สะแขกกับว่าสิไปกับบาถุงอะไรจักอีแม่พระเจ้าน้องกงได้หรือบ่นะพี่น้องเนาะอ่าสะแขกก็ ดีใจร้ายในโตเลยพี่น้อง เอ่อยืมเงินแม่เนาะยืมเงินแม่เป็นสองล้าน พอดีสองล้านปลายพอเลยพี่น้อง นี่ซื้อหานนี่เนาะ นี่ อ่าวันนี้เมื่อกันพี่น้องเมื่อกัน
ได้แล้วได้แล้ว ได้ ได้เลยโอ้ย บาเซ่ได้เป็นมือไปสามแต่บอกเข้าแล้ว ก็มา
อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งตอนหอดเพื่อนก็เลยเนาะพี่น้องเนาะว่าเครื่องเสียงเป็นจังไดหมอไฟเป็นจังไดเนาะแล้วก็ยังอยู่หมอแบงได้พี่น้องหมอยอกหั้นนะยังดูว่า <coughs> ว่าสิปาอยู่บ้านเนาะ พี่น้องนี่ล่ะเพิ่นซื้อมาบัดนี้ หมอไฟเพิ่นหมดคุณเพิ่นสิขายต่อเนาะ อ่าเพิ่นสิขายหมอยอกมันหั่นนะเพิ่นคิดว่าเป็นน้ำหมอยอกเพิ่นเนาะแต่แท้เป็นน้ำหมอไฟเพิ่นเองนะคะแต่แท้ก็ว่าสิซื้อเอาต่อเพิ่นเนาะ ก็สิบ่ได้จ่ายเพิ่นหมดแล้วคือเงินเงินบ่พอ ว่าคนบ้านเดียวกันพี่น้องกันเองนะ ก็สิผ่อน ตอนนี้สักแค่ก็มาหอดเป็นที่เรียบร้อย มาหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้เด้สะทุอ๋ออ๋อบาถุงเพิ่นลองสีเนาะสีห้องผืนก่อนเนาะสีขาวพี่น้อง นี่ สีไปซื้อมาเมื่อวานนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ นี่เพิ่นก็ ถ้าเลยซ้ำนี่แหละก็หยุดตีก่อนพี่น้องนี่ <coughs> สีที่สักแค่เอามาเนาะว่าสีใดพี่น้องนี่สิเป็นสีนี่เนาะสีออกฟ้าๆอ่อนๆนะพี่น้องแบบ คล้ายๆเขาจะว่าควนบุหรี่บ่ว่าหรือว่าสีออกม่วงๆนะพี่น้องเนาะนี่เนาะ เอองามอยู่บ่พี่น้องสีนี่สักแค่เอาซะหน่อย นี่นะพี่น้องเนาะอ่า ตอนนี้น้องกุ้งมาแล้วพี่น้องน้องกุ้งมาแล้วสวัสดีลุงป่าเลยลูกสวัสดีสวัสดีลุงป่า เออสบายดีลุงป้ายกมือจังไดยกมือสบายดีก็งามสองมือไพ่ซ้อนสบายดีแนวนะ สบายดีจังสิตะลูกนี่นี่คือจะนอบคู่บามาคู่บามาจะนอบจะได้ จะนอบจะได้คู่บามาฮะจะโทษจะได้ลูกโทษจะได้ เออเธอสบายดีลุงป้า เออป้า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  เดี๋ยวมันไหนก็สิมาเปิดกล่องของ กล่องน้องกุ้งเนาะป้าฝากมาให้ป้าใหญ่ใจดี ฝากมาให้น้องกุ้งเดี๋ยวน้องกุ้งก็สิเบิ่งว่าในกล่องหันมีหยังแน่เนาะสักแขกก็ไปซื้อของก็เลยหับเอากล่องมาพอดีพี่น้อง มีเนาะสีก็สิมีท้องสองทั้งนี่แหละพี่น้อง เนาะสีห้องเผินกับสีนี่ว่าทางหนึ่งจักสิพอหรือบ่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งสักแขกเปิดกล่องกันเลยนะพี่น้องเนาะ อ่ะป้าไปน้องกุ้งป้า <coughs> สักแขกก็อ้ายอ้าย ป้าล่ะป้า แม่แม่ไปเปิดกล่องป้าไปเบิ่งกล่องกับแม่มีหยังเนาะป้าซื้อหยังมาให้เนาะ เออนั่งขานี่ล่ะนั่งลงลูกนั่งลงเออนั่งขานี่เด้อแม่ปลากล่องกันเด้อ
เอาไปสร้างนี่กัน
นี่กล่องแล้วแค่กระเป๋าไว้นี่เนาะ ตอนแรกค่ะเบิ่งขาสักแค่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำสักแค่กับสิไปอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าวิธีเจกมีกระสอนแบบใดเนี่ยพี่น้องเนาะสักแค่ก็บ่เคยเห็นคือกันพี่น้อง โอเคตอนนี้ก็กล้องกะอยู่นี่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะอ่า โอ้ โอ้แม่เจ้าอย่าทำอย่างนั้นค่ะ
บ่
อย่าทำอย่างนั้นสิคะ อย่าขึ้นกล่องสิคะ ลงค่ะลงค่ะ อ่ะลุกยืนขึ้นยืนขึ้น
ว่าเงาเยอะเงาเยอะ
อ่ะลุกยืนขึ้นว้าว
พอพอพอ
เต็งเตเหลงเต็งเหลงเตเหลงเต็งเตเหลงเต็งเอามือนั่นเต็งมือมือฝอน
พอมือดิ
ติงในกะติงในติงหน่อยเอามือมือฝอนลงป่าบังกรเอามือฝอนจ้ะนะ เอามือในในเด้อเอามือในในกัน ป้าเพิ่นก็ติหลาป้าเพิ่นให้เพิ่นเอามืออ่อนๆนะคะมืออ่อน
มืออ่อนพอดิ
ฝอนมืออ่อนจะได้มืออ่อนสิใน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 เอามืออ่อนเต้มืออ่อน
แม่ได้มือเกาหัว
เก่าหัวหลังงอกล่องเลยทำไมมืออ่อนค่ะ ใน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 อ่ะลงป่าอยากเห็นกองเลยแหละ อ่ะลงมาแบบนี้ลงมา สิมาหย่อนเครื่องลาย
พอที่พอที่หรอ
<laughs> ยามันสือกระปองหายจะมันคือต่อ ยาสือกระปองหาย จะมันคือต่อมาแบบนี้ลงมาแบบนี้แม่สิแกะกองเลยนะ แม่สิแกะกองเลยนะเออนุ่น
แกกันได้
บอกแกะสาวแกะเองอ่ะลงมาก่อนลงมาก่อนแม่แกะก็ตั้งแต่เจ้าสิหกว่าป่าฝากน้ำมาให้บ่ ป่าฝากน้ำบ่มีน้ำมาจาก น้ำบ่ได้ บอกว่าโอแกซอยมีน้ำมาจาก น้ำมาจาก อืมมีน้ำมาจาก เอาผ่ามาที่ละ โอเคพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยมาวันนี้มาน้องกุ้งน้องกุ้งว่ามาขายมีน้องมีน้องนี่น้องน้องนี่น้องต้องแม่ที่ปาดแม่เอาผ่าแม่โอ้โหผ่าเป็นปาดปูนพี่น้องเอ้ยงามขนาดมิตรปูน
คุณไปขายขายเลย
ปาดแล้วก็ อืม
ดอกกัดใส่
น้อยเป็นวัดกันขี้หมูกไรเลย แม่แกก่อนมีน้องมีน้องลูกกินน้องมาลูกกินน้องมาลูกกินใส่ใส่ให้ซอสหมูจะไหลเห็นลูกป่าบางแม่ซอสหมูเออยิ้มหวานยิ้มหวาน
โอ้ย โอ้
เยอะ อันนี้หมูกินห่ำเนี่ยอะไรลูกหมูกินห่ำ
ย
หมูมันให้ปากกันอะไรมันกินห่ำ อีอีอีป้าห้ากินห่ำเนี่ยอะไรอีกระปูฮะ มันกินห่ำจะอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวใส่แพ้ให้ลูกป่าบางพี่น้องเอ้ยมันขึ้นนี่น้องกุ้งอยากกินก่อยกระป๋อมน้ำเพื่อกะสักแขกก็เลยมาจะกินขาวเพื่อกับไปฮุบก่อยกระป๋อมมากินจะเพชรจะอะไรลงจะเพชรจะอะไรมันขึ้นนี่แค่ในลูกป่ามันไปเพชรจะอะไร
แพทจะไหนแพท
เพชรจะอะไรเพชรจะอะไรให้ปลาจะอะไร
แพทจะสิวะ
จีเสนะ ปิดปากไว้ก่อน ไม่อ่าน ปิดไปก่อน เสื้อปิดไปก่อนนะ เดี๋ยวน้องกุ้งสิติดน้ำเด้อมาแรกอยู่กับยายหมอแม่สิไปหาเงินซื้อนมให้กินเด้อ นี่หมอมื้อนี้ก็ซื้อนมมาเองพี่น้องโอ้น้องกุ้งนี่มัดร้ายเนี่ย ว่าสิให้เพิ่นป้านมเพิ่นก็หยอดจอยร้าย
เขาบ่กิน
สิให้ป้านมกับข้าวกับบ่กินกับอีต้น หยานจอยแห้งกูเก่า
นี่มาไปอย่าไปให้ โอ้ยเอาเกินสิลูก
ถ้าว่า ปีสองเดือนกับป้านมนั่นแล้วนะพี่น้องเนาะน้องกุ้งนี่ก็
ปีหกเดือนพอแล
นี่ก็ตั้งวันที่สิบเอ็ด้นะ
วปีหกเดือน
ปีหกเดือนป่ะแม่ อ่าเดี๋ยวเบิ่งกันเลยมีหยังอู้ หูมีหยังกุ้ง โอเค อ่าเดี๋ยวให้น้องกุ้งมาใส่สองกับกาบประมาณนี้
เอ๊ะได้สองงามเอ๊ะ
เอาก้อนสิลงสองกับกับกาบโอเค ลุงสองมีกูป้าอีมี ป้าอีมี
เย้
เอ๊ะพอดีเลย เด้อพอ้ดีเลยแม่พอดีนมเย็นนั่นนะแม่
เย
นมเย็นมวนนั่นนะแม่
เล่ เล่
แล้วก็มีสุดยังเนี่ยเอานั่งลงนั่งลง
เออเขาจะมา
ที่พ่อมันก็ไปซื้ออันนั้นมาใหม่หมอยอกมาอีกโอ้ยมดร้ายมันพี่น้องเลยใส่เงิน ร้ายขนาดลงทุนอาตระยาง เอ๊ะเสือกาม มีเฮ้ยเป็นถึงจะบังมี
ใช่
อ้อจักมีอีก ไม่ได้เสือเป็นตาหักเออนี่ให้เป็นตาหักนะ เอ๊ะมาแม่ใส่เสือให้ไหมได้
เอาไปเถอะ
แกออกตอนนี้มันโหดนะ แกจะไหวปะล่ะ
ไปสิ
อ่าแบบให้น้องกุ้งป๊อป๊อเลยเลยค่ะ
เขาจะอะไรไล่เรามาเปล่า
เออคนมาอ่ะมาโดนเสือเลย
ได้ฝากด้วย
ฮะที่ชายที่
ลูกคนงาม
มาบังเตือ
นี่
บอ
อ้าวพาแดดพาลม
ต้องก่อนอย่าฝ่าอาคลิปอยู่จ้า
นี่เอาหมอนน้อยมาฉากเลย
เออมันโทรศัพท์มันโซ่นั่นนี่โทรศัพท์มันแตกนั่น
เสื้อไม่ได้ตอกอ่ะนะ
ไปบ้างเลย
ได้ยังไง
มันจะโซ่นเพื่อจะ
ม่วนหรอ
ฮะ
ใส่สอง
ไปบ้าง
แจ้งมีมี
โอ้ยโทษโทษโทรศัพท์เขาสิไอ้บังนี่เว้ย
ทวนจะบังนี่นะ
แล้วไปเบิ่ง
ตัวเนี้ยบอก
โอ้ยเขาฝากมาเขาไม่ได้ยังโอ้ยไก่ไก่โซ่นี่แหละ
น้องเหนือ
โซ่อี
อันนี้น้อง
ทวนนะออก
เนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ
อ๋อหอยเว้ยพี่น้องเหรอ
อ่า
เออแล้วเท่าก็แล้ว
เดี๋ยวน้องกุ้งมาใส่เสือกันเลย
อ
แจ็คเห็นงาน
ืม
นี
เลย
แล้วก็เอาจำมาว่า
่มาแค่ได้เสือมันจะหักไอ้นี้
แล้วเป่าต้องว่าเสียงดัง
คือ
ใส่ล่างอีอีตายตายตายอะค่ะอี
ไปอยู่เหรอ
ได้ใช้ตัวได้เลยนี่
ไม่น่าใส่
ทีนี้มันจะนอนนี่ใช้ตัวได้เลยต่อยนี่
เห็นว่าอีไม่น่าใส่ได้วะนี่
ง่ายเนาะ
เพื่อจะได้
เออพอดีพอดี
มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
เอาไหน
อีน้องสมองว่าอ่ะ
นี่ตัวใหญ่
เออแล้วเป่าเกิด
เออเท่าไหร่ล้างไหนเออเท่าไหร่
เออ
เออ
ที่ป่วยเพื่อนแค่
ได้ได้นี่
เออได้แล้วเดี๋ยวส่งหลังโนเกีย
เอาแย่เลย
เออโนเกียสั่งโนเกียใช่ไหม
โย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  เอ๊ะเสือบริษัทไฟงามขนาดนะไม่เอาเนี่ย
อ๋อพ่ออะไร
คือขนาดปากไอ้บาง
พ่อเป่าก่อนถึงเรื่อง
เดี๋ยว
เวปาก
เลย
ใส่ไฟ
ไอ้
โซ่
กัน
คือขนาด
เนอะโซ่เนอะ
ไฟขาวเลย
เย้ตั้มมันตั้มมันงามงามมาตั้มมันตั้มมัน เย้โทกันโทโทโท เอ๊ะ อืมโท
โทแล้วเขากินน่ะ
ขอบใจเด้ อ
ถูก ไม่มากินเก่า เออ
ว่าขาวเขาไหน
เดี๋ยวว่าให้ไหนบ้าง
เออ
เป้พอยังเรียนเล่น
ฮะ
อย่างท่าชี้ล่ะ
โอเค
ท่านท่านะนี่สิท่าสีนี่นี่นี่ท่าสีขาวก่อนนี่
เอ๊ะสองคนจับจ๋า
เวลาเราไฟไปแค่มันสาง เขาจะใส่
หืมจ้าจะเป็นยังไง
หมอฝ่ายวะ พอ
ไฟก็ปล่อยมันก็พูดนะ
บอกเลยทางแต่ไฟฝา
ไปทางแล้วค่ะ
โอ้ยชนโทรศัพท์คนต้องแตกนี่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 โอ้ยจะมา
เออภาษาไฟฝ่าก็แล้วตัว แห้งดีเลย
อ๋อจะซาไปเหรอ
ขายบ้าง แล้วเขาอีสัง
อ๋อคณะไปกับสากมาเขาก็ไปอยู่ผมเหมือน
เด้แล้วแล้วกาแฟที่จะกินสอง
ไปใส่แล้ว เป็นไงอ่ะนี่
โอ้แต่เดียวนี้พ่อให้เรา
เอาก่อน
สามแจก
นี่
เอาง่ายไม่ง่ายนะ
ยังบ่หมดเนี่ย
แล้ว
ไปหน่อย
กาแฟเออ
เอามันตี
เออเอามากิน
เขาฝากมาให้ไม่ใช่เออเออ
เท่าไหร่นี่ว่าจะเสีย
ว่าไม่ไง
เออ
แล้วไปอีสัง
ไป
มันจะให้
หัว หลานเก้า
น้องนู่นน้องนู่นใส่ได้อยู่ว่าล่ะ
หลานเก้าพัน
ตาแรกใส่นั่นล่ะตัวนึงล่ะ ใส่ตัวไหน
ตู้เก้าแสน
อ่ะไปใส่ยี่หนองก้อนถอดสองออกนะถอดออกนะแหละถอดออก
เก้าแสนหนึ่งเจ็ดแสน
ถอดสองออกอย่ายับขามาเด้อ
สองล้านป้าย
ถอดออกแล้วก็ใส่แหละตั้งงานมาใส่
ใช่
อืม
แหละก่อน
เนี่ยย้ายเขาก็ไปใส่อยู่แล้วยังน่ะ
บอกทวนซ้าไปกินดอกเวลาไปโรงเรียนเป็นไปซ้าไปให้กิน
สารมาบอกหมายบอกตะละขนมนะบอลไหน หาตะขนม
ร่วงมากินเราก็ใส่งานอะไร
เออถ้าเพื่อนใส่ยาเอ๊ะ ให้ร้านตัวนึงเข้าหวะ
ใช่ตอนนั้นหน้าดิตอนนั้น
ใช่ครับว่า
เวลาซักหายหันซักให้มันสะอาดแล้วมันใส่แบบ
ให้ทีมไปเลย
เออมันอันนี้เออพอดีงะ เห็นไหมจะบ้างนะกันในสองงานอ่ะโทษก่อน
เถอะ
ขอบใจหลายเด้อป้าว่าเต้ เฮ้ย
เออ
บอกเต้นางลงบอก
เราได้ละ
เออใช้ถามว่าถามว่าใส่ใจใส่นี้มีสองผู้หญิงไหมถามว่า
เออ ก็ได้ก็ได้จะเอาก็ได้
ว่าสีชมพู
จะบ่ใส่
เฮ้ยตัวชาตุน
อ่ะถามว่าตรงนี้ว่าเป็นกระเทย
คนเอามาเอา
แน่
ของมีวะ
เอ๊ะเสือแต่คนนั่นแหละ
เออ
คนขนาดนะ
ใช้ตัวนี้แล้ว
น้องใส่เป็นก็ผู้ใหญ่นี่ใส่ตอนที่ตอนนี้น้อย มี มีว่าหรอกมีเออดอยดอยมีมี
อายแม่ฉันจะขนมก็ได้อายไง บางทีจะขนมก็ได้อาย
มาถูกจังหวะนะ
เออ อ่ะโทษโทษโทษปากอีกเว้ยให้มันหย่อนอ่ะโทษปากอีกแต่มีโทษ
มาแย่งมาแย่งนี่นั่งกงกินขนมนี่
อืม เดี๋ยวหลานต้องกินมาหลาอีกอย่างเลยล่ะ บอกว่า
ช็อกโกแลต
ค่อยเก่ง
ลองซิบ้างลองซิบ้าง
ช็อกโกแลตแก๊สแก๊ส
ค่อยเก่งว่าเก่งขนม
ซิบ้าง ซิบ้าง
อียังไหนสักแค่อ่ะ
เอามาจากดอกคนเมาเหรอ
อืม
คุณเมา
นี่แต่ขนมเหรอ
มาหมดล่ะ
อืมไม่มี
อ่ะทุกอย่างผมอ่ะ
เรื่องขนมมันนี่เนาะ
เอาเขาว่าอย่างเพื่อนไหม
แล้วบ่ได้แอบมึง
ยายด้วยค่ะ
ขายเป็น มันสาวคนไทยอะไร
อีหยังกระเต็มงอน
เขาแอบบอกแล้วเราหละหละนะเขาดึงออกแล้ว
สักแค่กระเต็มงอน
ค่ะ
กระเต็มงอน
มากินเลยนะ
จ้ากันแต่เงิน
ยายละพวกเด็กก็หาหลานนะ
เยอะล่ะ
ยายสร้างหาหลานเนาะ
แม่
อียังไง
เรื่องถูกเพื่อนธรรมดา
รวมทำมาเข้าห้องเรียกห้องหลาน
เพิ่นจะ จะถือกล่องซาสิ อืม
เพื่อนเนี่ยเอาหัวหมูของ
แล้วใครกินขนมขนาด แสบบ่แสบบ่
แต่ว่าจะตายยัง
แสบบ่บอกบอกป่าที่แสบบ่ล่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าว่าถ้าว่ามากินนมมาทันขนมพอดีบ่ได้หูได้ว่ามีกล่องมา แสบบ่นวล
อืม
โดยได้แสบ
ได้
โดยโดย
ได้ได้
อืมโดยแซ่บโอ้ยน้องกุ้งสมาหอนคักกัน
เอาแหละตรงแหละตรงแหละ ตรงแหละอ่ะ
ในน้องคง
ใส่เสื้อนี่คือผู้ใหญ่นี่
แม่แม่
ปกติแค่เคยใส่เสื้อเพิ่นหน่อยๆเนาะ
ไม่ยัง
ตึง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 
ใส่เท้าทวน
ตัวแอดเจ็ดเจ็ดแปดสิบโอ้ล่ะ
นี่เท้าทวนเท้าทวน
เนี่ยตรงไหน
เท้าทวนมาไปห้องเรียนพี่น้องเอ้ยบ่มักไปห้องเรียน
เข้าเลยเนี่ย
ถามว่ากิน
เข้าเลยเนี่ยเข้าเลยเนี่ย
ขอบคุณเอ่ยร้านเด้อเอ่ยขอให้เอ่ยมีแต่ความสุขความเจริญเนาะได้ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นดังใจปรารถนาขอบคุณเอ่ยร้านเด้อฝากให้กินได้ ตอนนี้ก็สิให้เอ่อน้องไม่น่าใส่เสือก็พี่น้อง บ่ใส่ได้อยู่บ่เนาะ เอ๊ะ
แหละก็จับตุยเนี่ย
เนาะน้องมีน่าจักเดือนแล้วแค่
จับตุย
สองเดือน
สองเดือนแล้วพี่น้องผู้ใหญ่ก็น้องโป่งอีกสองเดือนเท่านั้น
เออ
มีนามีนาติงเด้งอะเด้งเด้เด้งติงอะกินขนมละก่อนให้บ้างก่อนติงไหนกะติงไหนติงไหนติงไหนติง
เต้น
อีหยังสักแก
ไหน
บอกไก่มาบอกมาแล้วไก่จี้แหละไก่
เฮ้เฮ้ ก็เอามืออีกเลย
ใช่ขนมหันเอาว่ะ
มือหวานก็มือหวาน จะมือหวานเลยนาย
ละเอียด
แค่ขันค่ะ
มากินขนมเลย
อืม แล้วน้ำกุ้งเนาะ
จงเอาขนมเลย
สำหรับคลิปนี้สักแค่กะสิขอจบคลิปเนี่ยเห็นเนาะกับลาไปกับสักแค่เข้ากะเข้ามาสบายดีสวัสดีสบายดีก็ลูกสบายดีสบายดีลูกป่าสบายดี
สบายดี
สบายดีป้าน่ะ
สบายดีก่อนสบายดี
จะเพิ่งออกจะป๊าป๋า
สบายดีนะ สบายดีป้า
สบายดีก็เต้ สบายดี
สบายดีได้กินขนมเหรอ
อะไร
มือจะได้สบายดี
ยกมือยกมือนะนบนบ
มือจะได้
ไปนะอ่ะ
จะสั่นแล้วข้างคอนซ้อนค่ะ
สบายดี
นมเนี่ยนะนมเนี่ยนะสบายดีเพิ่มเพิ่มขึ้นขนาดอ่าขอบคุณป่าเนี่ยขอบคุณป่าเด้อน้องไม่น่าได้สดหนึ่งใช่ไหมลองหายยืดนะไหม
สบายดี
กระเสือกระเสือซ้ำน้ำกงไส้ได้
ตำก็คุยสอง
โง่หนไม่หนาอย่างขนาดแท้ๆนะเดี๋ยวไม่สดจักสดนี่ไม่หนานี่
มีสองโซดบ่ได้
โอ้กำลังมีสองสด <laughs> หมานี่
มีแต่โซดน้องกง
เอาแยกไป
เออมันนี่สดน้ำกงหายเนาะสดน้ำกงกระแบงไปเพื่อนเพราะว่าน้ำกงกับข้าหายให้กันแหละก็เลยหายต่อๆกันไปนะเพียงเนาะ กราบขอบคุณหลายๆเด้อ สำหรับคลิปนี้สักแค่ขอลาไปก่อนบ๊ายบายสบายดี